ป้าแก้วไปฟังเรื่องนี้มาเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นเรื่องแปลกๆนะคะของฝรั่ง เรื่องนี้เกิดอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ สาวท่านนี้นะคะ เธอมาเล่าให้ฟังว่าเธอได้รับกับสามีได้รับเชิญไปทานอาหารเย็นนะคะของเพื่อนสามี ที่เคยทำธุรกิจร่วมกันนะคะเขาก็เชิญคนมาหลายคน แล้วก็ เพื่อนของสามีคนเนี้ยเขาได้เมียเป็นคนไทยด้วยนะคะ ก็เลยเธอก็เลยมาพอมาปุ๊บ ก็เวลา ฝรั่งเขาเจอกันทักทายกันก็คือจะเอาแก้มจุกันนะเอาแค่แก้มนะคะ แตะกันเบาๆนะคะเป็นการทักทายกันก่อนมา ที่เจอกันแล้วก็หลังจากที่จะกลับก่อนกลับนะคะก็จะทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็จะทำแบบนี้ นะคะ แล้วก็เธอก็เล่าว่าหลังจากที่กินอาหารผ่านพ้นเสร็จไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่พอจะกลับนะคะ แขกก็จะกลับ เจ้าของบ้านก็จะมายืนส่งแขกนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมีกลุ่มเพื่อนผู้ชาย 2-3 คนนะคะ หลังจากที่เอาแก้มแตะแล้วก็จะ จับก้นของ เมียเจ้าของบ้านแล้วก็บีบแล้วก็ส่งสายตาซิกแซกกันนะคะ เธอ ก็เลี่ยงนะคะ เลี่ยงว่าเฮ้ยมันจะมาจับฉันหรือเปล่า ฉันกลัวหรือว่ามันเป็นวัฒนธรรมอะไรหรือเปล่านะคะ พอเธอกลับไปถึงบ้านเธอก็ถามสามีว่า เฮ้ยวัฒนธรรมของคุณนี่ก็คือหลังจากนอกจากที่จะแตะแก้มแล้วก็ยังจะจับก้นเลยเหรอนะคะ สามีบอกไม่ใช่ เธอก็เลยบอกว่าฉันเห็นนะว่าเพื่อนๆของคุณก็ ไปจับ เมียของเจ้าของบ้าน สามีก็เลยเล่าให้ฟังนะคะว่า คือสองคนเนี้ยเขา เป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันก็จริงนะคะ แต่ว่า ฝรั่งคนเนี้ย จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ไม่ได้ร่ำรวยแต่ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ แต่เขาหาลำไพ่พิเศษโดยให้เมียเนี่ยนะคะไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะเอาเงินมาแล้วก็เมีย ก็จะให้เงินเมีย 5,000 นะคะ 5,000 ยูโรหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ในทุกๆครั้งที่มาฝรั่งเศส เธอเล่าให้ฟังแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันก็เอ๊ะ1เอ๊ะ2เอ๊ะ3ป้าแก้วก็เลยไปอ่านในคอมเมนต์นะคะ ในคอมเมนต์เขาบอกว่าอ้าวสามีคุณรู้ได้ยังไง หรือว่าสามีคุณเคยไปใช้บริการอะไรอย่างงี้ เธอก็บอกว่าไม่ใช่ แต่ว่าสามีเคยทำธุรกิจร่วมกันกับเพื่อนเขาคนนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยมีเอ๊ะ1เอ๊ะ2เอ๊ะ3อีกนะคะด้วยความใส่ใจนะคะ ก็ ทำธุรกิจร่วมกันอะไรในเมื่อคุณบอกว่าฝรั่งคนเนี้ยเขากินเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล แล้วเขาจะมีธุรกิจตัวไหน นอกจากธุรกิจเอาเมีย กับร่วมกันกับเมียเขานะคะ เป็นธุรกิจแบบนี้นะคะ ซึ่ง มันก็อาจจะมีเรื่องจริงแบบนี้ที่เอาผู้หญิงมาแล้วก็มาทำแบบนี้ แล้วก็ทุก3เดือน6เดือนแล้วก็กลับไปแล้วก็มาทำแบบนี้ แต่ว่าป้าแก้วก็ไม่เคยได้ข่าวนะคะว่ามีแบบนี้จริงๆ อันนี้พอได้ฟังแล้วเอ๊ะมันใช่เหรอ หรือว่ามันเป็นอะไรอย่างหนึ่งนะคะ ก็เลยมานำมาเล่าสู่กันฟังว่า มันเป็นยังไง คุณมีความรู้สึกคุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ